สวัสดีครับพี่เบิ้มครับ
สวัสดีครับผม
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมเขยอีสานใต้ก็มาติดตามแนวทางความฝันของพี่เบิ้มในงวดของวันที่1 กรกฎาคม 68 ครับท่านผู้ชมครับ ในงวดที่ผ่านมาเลขของพี่เบิ้มก็ คือ ตัวของพี่เบิ้มวิเคราะห์ตัวเลขผิดพลาดแต่ท่านผู้ชมเขา ตีตัวเลขให้ ถูกต้อง ที่คอมเมนต์เข้ามาก็คือ60เนาะที่พี่เบิ้มฝันเห็นงูแล้วก็งูก็ไข่ด้วยครับบางท่านเขาก็ตีงูเป็นเลข6ครับเขาตีให้ว่า6006ครับท่านผู้ชมแต่ก็มี
ครับ ครับ อืม
FC ที่มีโชค กับพี่เบิ้มเนาะก็ได้ฝากเงินมาให้พี่เบิ้ม
ครับ
ผมก็ได้นำมามอบให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับผม
ครับ พี่เบิ้มก็ดีใจมากครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
บางครั้งเรื่องราวความฝันนะครับที่ผมเคยบอกว่าคนที่ฝันนะครับเขาอาจจะฝันแม่นครับแต่วิเคราะห์ตัวเลขผิดพลาดแค่นั้นเองเนาะก็ถึงว่าให้ท่านผู้ชมที่รับชมคลิปครับช่วยตีช่วยวิเคราะห์ตัวเลขให้หน่อยเพราะว่าบางครั้งท่านผู้ชมอาจจะมีประสบการณ์เรื่องราวความฝันในลักษณะที่คนเล่าฝันฝันครับแล้วก็อาจจะตีตัวเลขเก่งกว่าคนเล่าฝันก็ได้เนาะพี่เบิ้มเนาะครับ
ครับ ครับ
ที่พี่เบิ้มตีให้อะไรนะ80
ครับผม
ครับแต่ท่านผู้ชมเขาบอกว่างูก็คือ6
แม่น
ครับ
ที่ผมบอกว่าไอ้คนเล่าวเนี่ยคือเขาตีเป็นหก
ครับ
เขมรเนี่ยตีเป็นแปด
ครับ
ผมก็เลยบอกไปว่าไอ้08 80 16
ครับ
มาหันน่ะ
เดี๋ยวงวดนี้เอาใหม่เนาะพี่เบิ้มเนาะครับ
ครับผม
เอาแล้วมื้อนี้พี่เบิ้มบ่ได้ไปเฮ็ดงานหยังบ่ครับ
ไป ปันหน้าให้ อยู่โรงเรียนให้คุณครูครับผม
ครับ
ปันหน้าให้คุณครูครับไปปันหน้าเจ้าของน้ำครับ
เสร็จแล้วบ่ครับพี่
แม่นครับ
ท่านผู้ชมครับ ในขณะที่ถ่ายทำคลิปอยู่ตอนนี้ครับ
โอ้ยฝนเนาะ
ฝนตกลงมาอย่างหนักเลยครับ ก็จะเสียงดังหน่อยนะครับก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับ
ตกมาอย่างแรงเลยเนาะพี่เบิ้มเนาะ
โอ้ย หนักแห้งด้วยนี่
ครับครับ พี่เบิ้มครับเราในงวดนี้ พี่เบิ้มฝันหรือยังครับ
ฝันว่า
ฝันเมื่อคืนฝันเมื่อไหร่เมื่อคืนนี่เหมือนบอกครับ
นัก ครับ ฝันว่านั่งเงื่อนที่เขา มันนี่ มันมีนกขุมตัวหนึ่งแล่นออกมาทางขางนะครับ แล่นออกมาทางขางเอ้า นกขุมมาได้ใส่ผมว่านะผมก็มาจับนกขุมงูนกขุมตัวใหญ่แห้ง นกขุมตัวใหญ่แห้งว่าเลย ว่าจะจับไปปีนพอดี ถอนขนมันแล้วไปเบิ่งปีกมันน่ะมันมีแต่แบบอย่างน่ะบักเห็บนะ บักเห็บไปพวกก็ถอนบักเห็บออก มันบักเห็บก็มากัดในงามมือเนี่ย ทั้งหานิ้วเลย ทั้งหานิ้ววันนี้ ถอนขนออกแล้วพวกคอย เก็บบักเห็บออกจากมือเจ้าของนะครับ โยนใส่ได้ไฟบัดนี้ค่อยเอานกขุมมาปิ้งกิน นกขุมตัวนั้นอ้วนแห้งครับตัวใหญ่ แต่ว่านั่งก็คือไอ้
อืม
มันมาจากไหนหมู่ทั้งคือกันทั้งข้าง
ครับ
มาทั้งข้างมาหอดปุ๊บปั๊บโดด นกขุมตัวใหญ่ นกขุมตัวใหญ่แห้ง ผมว่ามันมาจากไหนว่าผู้บริหารคนผมว่านะ
อืม
ครับ
ครับ
ในความฝันก็ ครับคือว่าอดีตมาฮอดแล้วก็ลกคดออกแล้วก็ย่างปิ้งกินเลย
พี่เบิ้มกับฝันแค่นี้
แม่นครับ
ครับคือฝันเมื่อคืนนี้เนาะ
ฝันเมื่อคืนนี่ครับผม
ครับ พี่เบิ้มนี่ฝันว่า เห็นนก ก็คือนั่งกินข้าวอยู่
ครับผมนั่ง
เห็นนกเป็นนกคุ่ม
นกคุ่มครับ
ครับคือ เข้ามาในบ้าน
ครับครับ
ครับไอ้บ้านหลังไหนครับพี่เบิ้มครับ
บ้านหลังลงสีนะครับ
อ๋อบ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับพี่เบิ้ม
1105
105
ครับผม
ไอ้บ้านเลขที่เท่าไหร่นะพี่
105ครับ
105เนาะ
ครับผม
ครับ คือในความฝันนะพี่เบิ้มนั่งกินข้าวอยู่บ้านของตาของครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ก็คือบ้านที่อยู่โรงสีเนาะไม่ใช่บ้านหลังนี้เนาะ
บ่ครับ
ครับ แล้วคราวนี้มีนกตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเข้ามาในบ้าน
ครับ
แล้ว พี่เบิ้มก็เลยจับไว้
ครับ
ครับก็เลยเอาไปถอนขน
ครับ
เพราะว่าจะเอาไปปิ้งกิน
ครับ
ครับแล้วในขณะตอนที่ถอนขนครับท่านผู้ชม ตัวนกเนี่ยมันจะมีเห็บเนาะ
ครับ
พี่เบิ้มบอกคราวนี้เห็บเนี่ยมันมากัดตรงมือนะ
ครับกัดเนี่ยนิ้วมือเนี่ย
ครับ หลายบอพี่เบิ้มเห็บ
ทั้งเต็มเลยทั้งหานิ้วเลยแน่งามมือนะ
อ๋อ ครับครับ
ครับ
คือเต็มไปเบิร์ดแล้วมันกัดดูดเลือดบอกพี่
ครับมันมาท่านได้หลุดเลือดหรอกแต่ว่ามันกัดมันก่อไว้นะ
อ๋อ
มันก่อไว้พวกก็เก็บออกโยนใส่ในกองไฟโยนใส่ในกองไฟนะครับ
ครับครับ ผลสุดท้ายก็คือได้กินนก
ครับครับผม
ในความฝันนี่คือแซ่บมันบ่ครับพี่
ไว้บ่แสบไปเลยนกขุม <laughs> มันยัง
เรื่องเล่าความฝันกับซิมีอยู่ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับผม
ครับครับ เช่นนี้ให้พี่เบิ้มตีตัวเลขเนาะ
ครับผม
แต่ว่าในรอบนี้พี่เบิ้มนี่บ่ได้เห็นเลข
บ่ได้เห็นเลยครับ
คืองวดที่ผ่านมาคือต้องตีวิเคราะห์จากความฝันเนาะครับ
แม่นครับ ครับครับ
ครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นซอยตีซอยวิเคราะห์นำเนาะพี่เบิ้มเนาะครับ
ครับครับ
พี่เบิ้มสิตีตัวเลขนี่ตัวใดเนี่ยครับพี่
นี่ผมตีคือ165ครับ
165
ครับผมกับ446ครับผม
ครับ 46นี่คืออายุของพี่เบิ้ม
ครับอายุ แม่นครับผม
อ๋อครับเพราะว่ามันกัดตะขอแม่นบ่ครับ
แม่นมันการเจ้าของ แต่ว่าวันนี้ผมก็อยากตีไป 15นำนะครับ
15คือ
คือเขาบอกว่า ให้แฟนคลับมันสลับเอานะครับ
ครับ15ก็ตรงกับบ้านเลขที่พี่เนาะ105เนาะ
ครับผม
อ๋อคือกันไว้บ่พี่
คือกันไว้นะครับ15
ครับแต่ถ้าตัดจาก165ก็มี15อยู่แล้วเนาะ
แมนครับผม
ครับครับก็คือพี่เบิ้มบอกว่าตีให้165ถ้าตัดก็จะเป็น16
ครับ
15 ระวัง195ด้วยเนาะ
ครับ ครับผม
ครับก็คืออยู่ในนี้อยู่แล้ว
ครับ
บ้านเลขที่ก็
ครับ
105แต่อายุของพี่เบิ้มก็46ปี
ครับผม
แม่นบ่ครับที่พี่เบิ้มให้ผมเขียนเลขลงให้เนาะ
แม่นครับ ครับผม
ครับครับ ครับตัวเลขคือตามนี้เลยแม่นบ่ครับพี่เบิ้มครับ
ครับผมตัวเลขตามนี้เลยครับในความฝัน
ครับ ครับ ครับท่านผู้ชมครับตัวเลขก็คือตามนี้เลยครับ มีเลขที่พี่เบิ้มตีให้1ก็คือ
นก
นก
ครับผม
6 6อ่ะพี่
หกก็คือ นกเหมือนกัน
อ๋อไอ้หนึ่งนี่คือนกตัวหนึ่ง
มีหกนะ นกตัวหนึ่งมีหก
6ก็คือนกเหมือนกัน
แมนครับผม
ครับ แล้ว5ครับพี่
ห้าคือแบบว่าไอ้บักเห็บมันกัดนิ้วตั้งหานิ้วเลย
อ๋อก็เลยเอาเลข5 เนี่ยนี่ตีอันนี้ตีตามความเข้าใจของพี่เบิ้มเองนั่นบ่ครับ
ครับ ครับเลยห้า ครับผม
ครับคือ 165ครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็กัน195ด้วยครับท่านผู้ชมที่ผมเขียนให้ตัวเล็กๆข้างบนเนาะครับ
ครับ
เดี๋ยวมันมา95เพราะมันกั
ครับ
ดก็9 มือก็5เนาะพี่เบิ้มเนาะครับอายุของพี่เบิ้มครับ46ปีครับปีนี้พี่เบิ้มเกิดปีพ.ศ.
ครับ
2522
ครับผม
เกิดปีเดียวกับผมครับ
ครับผม
อายุเท่ากันเนาะพี่เบิ้มเนาะ
อ๋อ
ครับ ส่วนบ้านเลขที่ก็105ครับท่านผู้ชมครับก็ตามนี้เลยครับ แนวทางความฝันต่องวดของพี่เบิ้มเนาะ
ครับผม
ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับช่วยตีช่วยวิเคราะห์ตัวเลขหน่อยครับ สำหรับพี่เบิ้มเองก็ได้แนวทางตัวเลขประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีครับเฮงๆปังๆครับพี่เบิ้มอวยพรให้ FC เพิ่นน้ำเนครับผม
ครับผมอวยพรให้แฟนคลับเป็น FC ให้ถือรางวัลที่หนึ่งถืองวด ถือเลขเบิดทุกงวด ถือทุกงวดทุกงวดรางวัลที่หนึ่งได้6 ล้าน12 ล้าน ขอให้โชคดีมันหมานครับผ
ครับขอบคุณครับพี่เบิ้มครับ
ม ครับผม